ความฝันว่าจังไดอาจารย์
ไม่ไอเรื่องส่วนตัวไม่ฝันหรอกแต่ว่า คิดว่า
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 อ๋ออาจารย์ม้วนคิดว่า
ชอบ
อ๋อ
คิดว่าอาจจะมา
อาจจะมาเนาะ
ครับ197
โอ้197
สามตัว
ส่วนตัวนี่เนาะมัก197
197
แต่เลขสูตรนี่เน้น38
38 86 68
38
ไอ้นอกประเด็นนี่คือว่าคือชอบเฉยๆนะ
อ๋อก็คือ
แต่ว่าในรายการในที่ตามสูตรมัน100%นั่นแหละตัวนั้นนะ
อ๋อ 100% เนาะ
ครับ ไม่ล่างกับบนแหละ
ไม่ล่างขบวนนะครับ
ครับเพื่อสองเด้งด้วย นั่นนะ
เพื่อสองเด้งอาจารย์บอกว่าฝันดีนะครับแต่ว่าส่วนตัวนี้ก็คือ197
เออ ส่วนตัวเลย
ส่วนตัวนะครับส่วนตัววันนี้ได้มีโอกาสนะครับมาเจออาจารย์ม้วนนะครับอาจารย์ม้วนกำลังสิไปใส่ครับนี่
แล้วช่างกินน้ำครับผม
โอ้นี่แหละครับเวอร์
พอกันมาเอื้อนอีกแล้ว
บังเอิญนี่นะครับเจอ
เออ
กันด้วยบังเอิญนี่นะครับผมว่านี่งวดนี้นะครับ
เออ
มีลุ้นเนาะ
รุ่นครับไม่ต้องรุ่นหรอก100%เลยแหละ
100%
เออ100% เลยละ
ฝันดีแล้วเนาะฝันดีแล้ว
ฝันดีแต่ว่ามันจะอยู่ว่าสองเด้งขึ้นจะเด้งเดียวเท่าไหร่มันได้แค่ละเด้งหนึ่งอ่ะ
เน้นสะ อ๋อได้แน่นอน
แต่ว่ารุ่นคือว่ารุ่นเลยรุ่นสองเด้งได้เลยเนี่ย
รุ่นสองเด้งเนาะครับ
รุ่นสองเด้งคือว่ารุ่นเนี่ยแต่ว่าไอ้ขาหนึ่งมันไงมันก็ได้แหละ
ได้แน่นอนเนาะ
ผมเสียงอ่ะสองครั้งเนี่ยมันเข่าทั้งสองเลยแหละเพื่อสองเด้ง
อาจารย์แอบไปจับตัวไหนมาบ้างแล้วเนี่ย
ไม่ได้จับไหนเลย
<laughs> ถึงวันเลยเนาะถึงวัน
นี่แหละ ถึงวันตัวเดียวเนี่ยนี่
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว ครับ
แต่ว่าเลขสูตรนี่มันมั่นใจเนาะ38 38กับ86
38กับ68ตรงๆแต่ว่าต้องกลับเลย
38กับ68 อ๋อ38กับ68
เออ
38กับ68 นะครับ 38กับ 68
นี่คือว่าตรงๆนะนี่ แล้วก็ต้องกลับด้วย83 38 86 68นะ
อ๋ออาจารย์บอก กินข้าวก็อย่าลืมกลับเนาะกินข้าวก็ลืมกลับ
กลับด้วย
<laughs> กินข้าวก็ลืมกลับ
เออ เออ
อ๋อวันนี้นะครับก็ขอบคุณอาจารย์ม้วนนะครับอาจารย์ม้วนชอบส่วนตัวก็คือ
ต้อง นี่ชอบส่วนตัว
9197 197แต่ว่าถือว่าถือก็จะว่ากันเนาะแม่นบ่
อันนี้ชอบนอกประเด็นเลย
หรือว่าบางคนเข้ามานี่ก็จะหวังว่าได้ตัวเลขน้อยอัดอย่างเดียวเนาะแม่นบ่
เออครับ
ซื้ออย่างเดียวแต่ว่าก็ให้
แต่ว่าทุกเลขทุกอย่างในเลขไม่เคลื่อนหรอกอยู่เช่นนั้นแหละ
แต่อาจารย์ว่าไม่เคลื่อน
อันนี้คือชอบเฉยๆ197นี่
แต่มันอยู่ในชุดนั่นแหละชุด5ชุดแต่ว่าเน้นแค่38กับ 68โอ้
นั่นแหละ
ผมเสี่ยงไว้แล้วอาจารย์เลข5ตัวนี่ผมซื้อไปหมดแล้วเด้อ
แต่ผมก็ไม่รู้แต่ว่าผมคือชอบเฉยๆไงแต่ว่าไอ้เลขาชุดที่ผมเสี่ยงไปเขามันเข้าสองชุด
<laughs> เข้า2ชุดเนาะครับ
38กับ68นี่แหละ
38กับ 68วันนี้ขอบคุณอาจารย์ม้วนมากนะครับถ้าใครชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับอาจารย์ม้วนบอกว่าฝันดีนะครับฝันดีหลายคนบอกให้ผมตามมาให้นะครับตามมาให้เจอแบบบังเอิญอีกแล้วนะครับผมมาร้านค้านะครับนี่เจออาจารย์ขับรถมอเตอร์ไซค์มาพอดี
ครับ เออ แล้วเกินอีกแล้ว
นี่อาจารย์รถอาจารย์ม้วนนะครับนี่ ใครชอบนะครับนี่ใครชอบนี่447นี่74นี่มันอยู่ในสูตรนะครับนี่เลขตัวนี้นะครับ โอ้ ถ้าใครชอบนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับขอบคุณอาจารย์นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับเลขนะครับโอ้
อ่า